สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้นะครับผมมีเครื่องเป็น macbook Air นะครับ ตัวนี้เป็น 13 นิ้วปี 2018 นะครับ โมเดลเครื่องเป็น A1932 นะครับ ก็เครื่องนี้ลูกค้านำส่งเข้ามาในการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็เช็คเบื้องต้นนะครับ อาการเครื่องนี้ที่เปิดไม่ติดก็คือมี ชุดลายไฟนะครับ PP bus นะครับลายไฟชุดแรกเนี่ยมีอุปกรณ์เสื่อมแล้วก็โหลดอยู่นะครับทำให้เครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับเวลาเสียบตัว Type C วัดกระแสตรงนี้เนี่ย ก็จะขึ้นอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ ตัว 5 โวลต์เนี่ยก็ช็อตดูก็เลยทำการแกะเครื่องนะครับ แล้วก็ดูที่เมนบอร์ดดูนะครับ ก็ อันนี้เป็นอะไหล่ที่เปลี่ยนไปนะครับ โหลดหลายตัวเลยนะครับช็อตค่อนข้างหลายตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีลามไปลายที่เป็นลายชาร์จด้วยนะครับ เป็น PP V in ชาร์จอะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีช็อตมีเสื่อมเหมือนกันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ซ่อมแล้วเครื่องเปิดติดใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอาการเสียตัวนี้นะครับ เกิดจากแบตเตอรี่นะครับ นี่แบตเตอรี่ลูกค้านะครับ แบตเตอรี่เนี่ยแผงวงจรตรงนี้มีการช็อตอยู่นะครับทำให้ แบตเนี่ยเสียไปด้วยเลย แล้วก็วิ่งเข้าเมนบอร์ดด้วยนะครับทำให้เครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับผมก็ตอนนี้เครื่องเปิดติดใช้งานได้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีเครื่อง macbook นะครับเปิดไม่ติดนะครับต้องการส่งทาง Smile IT Service ตรวจเช็คหรือซ่อมเนี่ยก็สามารถส่งมาทางร้าน Smile IT Service ซ่อมให้ได้นะครับผมส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถ แอดไลน์บนหน้าเว็บไซต์นะครับผมสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลย สอบถามเรื่องราคานะครับ การจองคิวล่วงหน้านะครับ สาขาที่ไหนบ้างนะครับผมตอนนี้ Smile IT Service มี7สาขาแล้วนะครับ ก็ สะดวกใกล้สาขาไหนสามารถแวะไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ